ก่อนอื่นนะครับเราเปิดไฟล์ เอ็ก พี ขึ้นมาเสร็จแล้วเราจะตั้งค่าหน้ากระดาษ ให้มันเต็มหน้ากระดาษเลยนะครับ เราต้องมาที่คำว่า format นี้ คลิกเสร็จแล้วก็มีเลื่อนลงมานะครับ เห็นพัชไหมครับ P A G E คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วมันจะเป็นหน้าจอแบบนี้ เห็นตรงคำว่าตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้คือความกว้างของมันกำหนดเอาไว้ให้เป็น สิบสาม เลยนะครับ แล้วก็ความสูงเป็น เก้า เสร็จแล้วลงมาข้างล่างตรงนี้ ตรงนี้เป็นการตั้ง ตั้งค่ากระดาษคือให้ปริ้นแบบในแบบตรงและลายนอน เราเลือกอันที่สองนะครับ ลายนอน พอลายนอนเสร็จแล้วเรามาคลิกคำว่าโอเค ตกลง ก่อนที่เราจะปริ้นเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวอย่างในการปริ้นเข้าตรงนี้ปึ๊บมันจะโชว์แบบนี้เลย ตัวอย่างในการปริ้นครับ โอเคแล้วใช่ไหมครับ เต็มหน้ากระดาษแล้วของเราสองหน้า เสร็จแล้วเราก็ออกเลย ออกจากการตัวอย่างในการปริ้นเสร็จแล้วสั่งในการปริ้นเลยครับ เครื่องปริ้นเห็นเครื่องปริ้นไหมครับ คลิกมา คลิกมาเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้เลย มันเต็มหน้ากระดาษของมันแล้ว เพราะว่าเราตั้งค่าหน้ากระดาษแล้วเป็นลายนอน ไม่ต้องสนใจอะไรครับ แล้วมาดูเครื่องปริ้นว่าเราเลือกเครื่องปริ้นถูกไหม ของเรามันอยู่ที่ พี ดี เอฟ อยู่ เรามาเลือกเครื่องปริ้นของเราตรงนี้เลยครับ เสร็จแล้วก็สั่งเลยครับ โอเค เสร็จแล้วมันก็ปริ้นของมันเอง